สวัสดีครับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่นะครับของรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ว่ามีวิธีการ มีหลักดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่มันคืออะไรนะครับ ครับคือแนวทางหรือหลักการจัด ที่ดินและน้ำนะครับ นะครับ แนวทางหรือ หลักการจัดที่ดินและน้ำ จัดอย่างไรครับ เพื่อให้มีประโยชน์สูงสุด นะครับ เกี่ยวกับดินและน้ำนะครับ พระองค์ก็มีวิธีการของท่านนะครับ โดย เราจะศึกษากันต่อไปว่าวิธีการของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับการจัดแบ่งพื้นที่ของในหลวงของเรา ได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนนะครับนักเรียนนะครับ ทั้งสี่ส่วนนี้รวมทั้งหมดจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้พระองค์แบ่งเป็นสี่ส่วนมีอะไรบ้างนะครับ เรามาศึกษากันเลยนะครับ อันแรกนะครับ ส่วนแรก คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนี้ใช้ทำนาข้าว นะครับ ปลูกข้าวในนานะครับ เอาไว้กินเอาไว้ขาย ก็ในนาก็ยังมี อาหารที่ให้เราได้ได้ได้กินด้วยนะครับ เช่นปลานะเด็กหยิบปลามา ฉะนั้นเมื่อก่อนนี่เขาบอกว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นั้นในนาก็มีข้าวและมี มีปลาด้วยนะครับ ในสมัยก่อนนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ก็ สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้ได้อย่างสบายเลยนะครับ อย่างสบายนะครับ ไปนานี้ก็ได้หมดทุกอย่างอาหารนะ ไม่ว่าจะเป็นหอย มีเป็นปลา เป็นกุ้ง นะครับ เอามา เป็นอาหารเย็นได้เลยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปข้อที่สองครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองคือ นะครับ เอ่อ การขุดสระเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็น เช่นในฤดูแล้งเนี่ย ก็ใช้น้ำที่เก็บไว้ใช้อุปโภคและบริโภค แถมในน้ำก็ยังเลี้ยงสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลามาเป็น อาหารได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ นี่สระน้ำนะขุดสระน้ำยังไม่พอข้างสระน้ำก็ปลูกต้นไม้ เป็นอาหารได้อีกปลูกต้นมะกอเห็นไหมครับในสระน้ำ สระน้ำในสระก็มีปลารอบสระน้ำก็ปลูกปลูกพืชที่ใช้ใช้ใช้ ใช้เป็นอาหาร ใช้ประกอบอาชีพ ต่างๆได้นะครับข้างๆสระสระน้ำเราเนี่ยนะฮะปลูกเห็นมีต้นตะไคร้มีต้นข่านะฮะได้เลยนะครับ ต่อไปครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สามครับ ปลูก เขาเรียกว่าปลูกปลูกปลูกผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ ได้ครับผักสวนครัวก็เยอะไปหมดนะครับที่เรารู้จักกันในหมู่บ้านเรานะตามชนบทเราเนี่ยเราสามารถปลูกได้เลยเรียกว่าปลูกผัก สวนครัวนะที่รั้วกินได้ที่เขาพูดกันแหละครับมีอันแรกเลยที่แนะนำนะครับในหลวงแนะนำคือปลูกกล้วยเห็นไหมครับกล้วยนี่สามารถกินตั้งเด็กยันแก่เลยนะครับอันที่สองก็มะนาวเห็นไหมมะนาวก็ มาสามารถทำเป็นอาหารนะฮะประกอบประกอบในการบริโภคได้นะครับอาหารที่ใช้ ในประจำวันเออแล้วก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้เลยนะครับ อ่ายังมีมีมะกอนี่มะกอนี่เป็นอาหารหลักเลยชาวอีสานก็นิยมบริโภคกันนะครับ เสร็จแล้วนะอันนี้ฮะสังเกตดูนะอันนี้เรียกว่าปลูกปลูกผักสวนครัวนะฮะผักสวนครัวนี่เยอะมีคะน้าใช่ไหมนี่ก็สามารถเหลือจะกินก็สามารถเอาไปขายได้ ปลูกตะไคร้ นะเราปลูกใช้เมื่อเหลือก็สามารถ เอาไปขายนำเงินมาเก็บนะมาเก็บมาออมได้นะครับนี่คือ เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงนะครับสามารถปลูกได้หมดนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะฮะ มันใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับสิ่งที่ปลูกไว้เหลือก็สามารถนำไปขายนะครับแลกมาเป็นเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นได้นะครับนี่คือโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวง ต่อไปอันสุดท้ายนะครับอันที่สี่ส่วนที่สี่นะครับพระองค์ทรงแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับคือที่อยู่อาศัย ไว้ไว้หลับนอน สังเกตดูจากรูปนะครับที่อยู่อาศัยของพระองค์แนะนำให้เป็นบ้านสองชั้น นะครับสาเหตุที่เป็นแนะนำให้เป็นบ้านสองชั้นเนื่องจากว่า เราอยู่ในในพื้นที่ราบลุ่มนะครับมีน้ำท่วมถึง ฉะนั้นในฤดูน้ำหลากในฤดูน้ำฝนตกเยอะๆเมื่อน้ำขึ้นน้ำท่วมมันก็ไม่สามารถสามารถที่จะท่วมข้างล่างได้แต่เราก็ขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้นี่คือแนวคิดของพระองค์นะครับและเสร็จแล้วยังไม่พอ อันที่สองคือ บ้านเราอยู่ในเขตอากาศเมืองร้อนครับ ถ้าสร้างบ้านสองชั้นเนี่ย ลมสามารถพัดผ่าน ได้ดีทำให้มีอากาศเย็นขึ้นนะครับอันที่สามคือ เอ่อ ข้างล่างเนี่ย ชั้นล่างเนี่ยสามารถเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ได้นะครับทำประกอบอาชีพได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู นะครับ ประกอบอาชีพด้านล่างได้ นี่คือลักษณะการสร้างบ้านของพระองค์นะครับ การสร้างบ้านของพระองค์นะครับอ่าดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือบ้านสมัยโบราณจริงๆนะครับ ในรูปนี้นะฮะ ทำจากไม้ข้างล่างเห็นไหมครับ ประกอบอาชีพนะครับ แล้วมีบันได บันไดด้วยนะฮะ เห็นไหมประกอบอาชีพได้ อันนี้ถ้าเป็นภาคภาคเหนือก็จะมีการทอผ้า ภาคอีสานก็มีการทอผ้า อันนี้เป็นบ้านทรงไทยนะครับที่ประยุกต์ใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยอยู่ทุกวันนี้นะครับ ข้างล่างน้ำท่วมเห็นไหมครับ ข้างล่างน้ำท่วม แต่ข้างบนนี้ก็สามารถอยู่ได้ นะครับ เรียกว่าบ้านสองชั้นนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนะครับ เป็นที่ราบลุ่มนะครับ เราจะเห็นตามลักษณะภูมิประเทศนะครับ นี่คือแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรานะฮะ ซึ่งพระองค์ได้ ทรงแบ่ง ประโยชน์ของดินประโยชน์ของน้ำออกเป็นสี่ส่วนอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ อันนี้บ้านทรงไทยสวยงามมาก ราคาก็หลายสิบล้านนะครับสำหรับช่วงนี้ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ ชั่วโมงนี้สวัสดีครับ